เจสตี้หนึ่ง
เย็ดแม่แม่งขี้แอคคลิปหายเลยสัตว์
เดี๋ยวแต่งตัวเหมือนพี่ดิลงไป
คนหนึ่งชื่อเจสตี้ คนหนึ่งชื่อ ส่วน
ยังไงของมึงเนี่ยมึงเป็นปะเนี่ย
มึงเอาใครมาเนี่ยมึงเอาเพื่อนมึงดิ คนแกล้งเฮียอะไรกูจะเอาไอ้เฮียนั่นอ่ะ ควยเฮียเปลี่ยนตัวไอ้เฮียแม่งมันเอาตัวเก่งมาไอ้เฮีย
เฮ้ยเอา
เฮียร้องพ่อมึงไงเฮียควายเฮียร้องแม่มึงไงเฮียควายเฮียฟอร์มเปลี่ยนตัว
มึงกูอยากเจอเยี่ยแสงอุตสาหเนี่ยควายสูตรใครเนี่ย อีควาย
ร้องพ่อมึงอ่ะ
เฮ้
เล่น5 วินนะไอ้เฮีย เอาได้มา3กับ3มา
ยังไงของมึงเนี่ย
เอามา5ไปละกูอยากเล่น5
อู้ก็บิดไอ้เหี้ยทรงเนี้ย ทรงนี้ก็บิดไอ้เหี้ย
ตัวมึงเองเหยจนไอ้เหี้ย
โอ้โห หยามด้วย
หมายเหี้ย
นี่ไงหลบดิจิตอลเออ
ไอ้เหี้ย ไอ้นี่เล่นไม่เป็นไอ้นี่เล่นไม่เป็นไอ้กี้
ควายเหี้ยโคตรโง่ไอ้สัตว์
ควายเนี่ยนะฝีมือ
เหี้ยโดนกูเก็บสองไอ้เหี้ยไอ้ควาย
รอ
ควายอะไรอ่ะ
เออ
ไอ้เย็ดแม่
ไอ้เหี้ยไอ้เล่นไม่เป็น
พร้อมเปลี่ยนเซิร์ฟยังเนาะ
ฝีมือมีปะ
พร้อมเปลี่ยนเซิร์ฟ
ไม่แพ้แล้ว
มา
พร้อมเปลี่ยนเซิร์ฟยัง
ไว้รอเลยผมชักไว้รอเลย เผื่อเหลือนี้เนี่ยแม่ง
พร้อมเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วตอนนี้ ยังไม่จบยังไม่จบเต้นก่อน ใกล้แพ้แล้วพร้อมเปลี่ยนเซิร์ฟ
มาดิตีหัวมึง
นั่งรอดีกว่า ปล่อยชีวิตผมเถอะ
ว่ากินเอาเลย
นี่ไงไอ้เหี้ย
จอกพ่อมึงไงควายก็หนึ่งเข้าไอ้ควาย
เฮ้ย พี่ ดูดิในทวิตเตอร์ ชอบจากทวิตเตอร์
ไอ้เหี้ยนั่นเล่นไม่เป็นไอ้หัวขาวอ่ะ
ตีมั่วไอ้เหี้ยจอกจัด เย้เรื่องหนึ่งแล้วอ่ะ
พี่กูให้มึงโชว์เลย
ตีคนเลยตีคนเลยตีคนตีคน เดี๋ยวตีผิดเดี๋ยวซวย เอ็ดเอาว่ะ สวนพี่สวน
มาตีกูไอ้สัส ไปเนี่ยไอ้เหี้ย เรียบร้อยกินโดนแล้วไอ้สัส โดนแล้วมึง
มันก็มีกันอยู่แค่
พี่หลบด้วยหลบเป็นดิจิตอล
ใครแล้วอ่ะ
เย็ด
โซดา
ควายเหี้ยโง่ไอ้สัตว์โง่ไอ้เหี้ย2-1เอากูไม่ลงไอ้เหี้ยกูเก็บ2ตลอดไอ้ควายแล้วเป็นเหี้ยเลย
เดี๋ยวแล้วตีโคตรปิงไอ้เหี้ยเสื้อฟ้า
5 วินนี่ว่ะ
กูเห็นว่า
เออมันปิงไอ้เหี้ยกระจอกจัดไอ้สัตว์
ไม่โดนหัวอยู่ดีหัวแตกเลย
เอ้า
โคตรนิ่มอ่ะไอ้ควายไม้เดียวพอมึงอะ
<laughs> เล่นไม่เป็นใช่ปะ ไอ้เหี้ย
เหี้ยบูทละ
เฮ้ยรู้สึกว่ากูจะต้องพร้อมเปลี่ยนเซิร์ฟละ
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
โง่ไอ้ควายโง่ไอ้เหี้ย
กูบูทอยู่เมื่อกี้เนี่ย
สองเท่าดิไอ้ควายกากพ่อมึงอะสองเท่าไอ้ควายสองหนึ่งแม่มึงอะ
จะไปบัฟเต็มที่แล้วนะ
มาผมพร้อมบัฟละ
กูพร้อมบัฟแล้วรีบชนะเลยกูพร้อมแล้วไอ้เหี้ยโง่ไอ้ตากระจอกที่มึง
เฮ้ยผมพร้อมเลย หมันไส้ไอ้เหี้ย
หนึ่ง
นี่ไงสองโอ้โห
กระจอกเหี้ยอะไรมึงก็ยังไม่ชนะหรอกไอ้ควาย
เอ้า
พี่ชนะยัง
<laughs> หลับได้ไงอ่ะ
ไอ้กี้ชนะยังเนี่ยจะได้วะโอเค
ว่าผิดแน่เลยไอ้เหี้ยเนี่ยแม่ง
เล่นไมเบสไอ้กิจคนโง่
ผิดไอ้เหี้ยยังไงคนก็ผิด
ควายเย็ดแม่เจอเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงไม่ถามมันก่อนว่ามันครอบครัวอะไรจะได้พิมพ์ประจานแม่งเลยได้พิมพ์ประจานว่าครอบครัวส้นตีนผมบิดนะมึง
ให้ลุกไปดิสั
อ่ะเสื้อพี่ตรงเสื้อพี่ลองอ่านดูดิ
โอ้ยเหี้ยครอบครัวปัญญาอ่อนโอ้ยสัตว์
ไม่เงย
เหี้ยไม่แตกว่ะ
นี่ไง
สี่สองแม่มึงอะ3-2ไอ้ควายสี่แม่มึงไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยชื่อมันอ่านว่าอะไรวะไอ้กิจ
3-2ไอ้ควายกูนับอยู่ไอ้เหี้ยกูนับอยู่เนี่ย เพื่อนมึง3-2ปะมึง3-2ปะมึงนับได้สามปะ
42ครับอัดคลิปดูอยู่ครับจะดูไหมครับมึงจะดูไหมครับน้อง
42ครับ42
น้องแม่มึงใครน้องเมื่อไอ้ควาย
42
จ่าด้วยนะครับไม่งั้นมึงดังแน่
มาใหม่มา
มึงดัง
พ่อ
ครับน้อง
ไม่ได้คนดังไอ้ควายโนเนมไอ้สัส
เดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็รู้น้อง
เป็นเสื้อขายสัตว์
อย่าเป็นคนร้องอ่ะ
สัตว์
กี้โชว์
ดูใจเย็นเพื่อนเล่นคือคน
ไปแล้วนึง
เออ
ผมให้พี่กิจโชว์ผมให้พี่โชว์
ให้พี่โชว์เลย
ผมให้พี่โชว์เลย
ไอ้เหี้ยดังดูเพลงมากไปนะมึงอ่ะ
เลยนี่กูพร้อมบัฟแล้วเนี่ยกูไม่ไหวละกูรอละ
นี่ยังครับนี่ยังดิสนีย์ไหม
โอ้ยสกอร์2เนี่ยกระจอก
ดิสนีย์ไหมครับ
ควาย
ดิสนีย์ไหมครับเรียบร้อยดิสนีย์ไหมน้องดิสนีย์ไหมน้องดิสนีย์ไหม
จะบิดไหมครับ2 วันครับ
ครอบครัวมึงดังนะครอบครัวมึงดังนะพูดแค่นั้นน่ะ
โจรอย่างนี้บิดแน่นอน
ไอ้เหี้ยจนไอ้เหี้ยจริงมาครอบครัวมึงดังแน่นี่ทายเต็มที่เลยครับครอบครัวนี้เนาะ
จนพ่อ
เดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็รู้
อ่านไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ย
กระจอกจัด
สรุปมึงได้ถ่ายไหมกิดเออได้ไปลงซะ
เหี้ยเอ้ยกู